อู้ทุกคนมีกุ้งมีหมูมีหมึกมีตับต่างๆทุกคนดูสิน่ากินมากสามชั้นแผ่นใหญ่มาก นี่หมูสามชั้นค่ะ นี่ค่ะทุกคนสามชั้นเยิ้มๆทุกคนนี่ น้ำจิ้มอร่อยเหมือนตอนสั่งกินบ้านเลยอ่ะ happy ร่อยเวอร์เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับนูรีอีกแล้วนะคะรีนูรีอะรีนูรีทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันแถววัดลาดประดุกทุกคนค่ะแถวนี้นะคะ บอกเลยว่ามีร้านอาหารเยอะมาก แต่วันนี้เนี่ยเราตั้งหลักตั้งหมายมาร้านนี้เลยทุกคนวาสนาหมูกระทะ แต่จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีหลายสาขามากทุกคนหนูรีอ่ะเคยสั่งกินสาขาสายไหมไปกินที่บ้านร่อยมากวันนี้ขับรถผ่านมาทางนี้ เห็นว่าวาสนาหมูกระทะนะคะ มีอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็เคยเห็นในเพจด้วยเพราะว่าเขาอ่ะเคยแชร์คลิปหนูรีในเพจทางสาขานี้นะเราก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวจะมาลองกินที่ร้านดูบ้างบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยมีคนให้ติด top five ของหมูกระทะในกรุงเทพด้วยทุกคนเพราะว่าเขาจะขายเป็นชุดส่วนมากทุกคนร้านหมูกระทะเด็ดๆอ่ะจะเป็นชุดกันหมดเลยทุกคนค่ะมันจะอยู่ในโครงการเดอะพาโก้เดี๋ยวขึ้น GPS ร้านให้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งที่โต๊ะกันจ้าไปจ้านี่วาสนาหมูกระทะอันนี้คือเบอร์โทรของร้านนะคะ มีจิ้มจุ่มมีหมูกระทะแล้วก็มีบริการส่งด้วยที่ร้านมีชุดอะไรยังไงราคาเท่าไหร่บ้างีคะ
ม ชุด300กับ400 500 ครับ
300 400 500
300แถมหมู1จาน400แถมหมู2จาน500แถมหมู3จานครับ
ราคานี้เหมือนกันทุกสาขาไหมหรือว่าเป็นแค่เฉพาะของเรา
ไม่เหมือนครับอันนี้เป็นโปรเฉพาะของเราแต่ละเดือน
เป็นโปรเฉพาะเดือนเนาะเดี๋ยวสั่ง500ไปเลยทีเดียวจุกๆนะคะ
ใช่
มาแล้วจ้าชุด500อู้ทุกคนน้ำจิ้มเพิ่มได้ไหมคะเพิ่มได้มีเซตผักนะคะนี่ก็จะเป็นแบบ
มีกุ้ง มีหมู มีหมึก มีตับต่างๆ ทุกคนดูสิ น่ากินมาก
เสี่ยวมากทุกคนไฟแรงมากนะคะในเซต500ได้อะไรบ้างนะคะได้กุ้งคือแบบตัวใหญ่มากนี่เห็นไหม
แล้วก็มีไข่นะคะ มีตับจ้า มีหมึกจ้า เหมือนตอนสั่งกินที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็มีหมึกกรอบ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะต้องเป็นหมูแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาลงกระทะกันดีกว่าจ้า มีข้าวโพดมาให้คือแบบ the best ชอบมาก เห็ดเข็มทอง มีผักบุ้งนะคะ มีนี่นี่นี่
มาทุกคนมาเริ่มกันเอาหมูเอากุ้งลงก่อนตีไข่ลงไปก่อนค่ะมา นี่เอามันหมูลงก่อนหนึ่งทุกคนไฟแรงมากหมูก็จะมี3ชง3ชั้นมีนี่นะจ๊ะ นี่โอ้ ควันก็คือแรงมาทุกคนค่ะลงไปแล้วมันหมูนะคะอันนี้เป็นหมูหมักทุกคนแผ่นคือแบบใหญ่มากสวยมากน่ากินมากดูนี่นี่ ร้อนมากทุกคนไฟแรงมากสามชั้นแผ่นใหญ่มาก นี่หมูสามชั้นค่ะไขมันล้วนๆเด้งๆดึกๆเลยทุกคนแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำอันนี้มันอะน้ำหมักมันอะเอาใส่ลงไปในนี้ร้อยครั้งก่อนที่รุยกินอะน้ำหมักใส่ไปในน้ำซุปอะร้อยทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราเอาผักเอาโอ้ยทุกคนน้ำเดือดแบบว่าไฟแรงมาเป็นร้านหมูกระทะที่ไฟแรงมากกลัวกินไม่ทันตอนนี้กลัวย่างไม่ทันมากนะคะ ทุกคนไฟแรงมากแล้วก็สุกเร็วมากนะคะนี่3ชั้นของเราทุกคน นี่ ดูสิ ควันทุกคนดูควันดินี่เยิ้มเยิ้มทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญคือไขมันรอยกงรอยเกรียมต่างๆทุกคนหลายคนคงแบบว่าพี่หนูรีกินหมูกระทะบ่อยมากกินเกือบทุกวันนะแล้วก็ถ่ายคลิปบ่อยมากทุกคนการมากินหมูกระทะแบบนี้นะคะทุกคนจะต้องเจอปัญหาการที่แบบว่ามีสารพิษตกค้างในร่างกายในลำไส้ของเรานะคะสารพิษจากของเกรียมของไหม้ต่างๆนะคะที่เรากินหมูกระทะกินของปิ้งย่างหรือว่าของดองต่างๆแล้วก็สำคัญคือไขมันทุกคนไขมันที่เข้าไปเกาะไปอยู่ในตามลำไส้ต่างๆของเราแล้วไม่ได้ดีท็อกออกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนูรีจะแนะนำตัวนี้เลยทุกคนค่ะตัวนี้เป็น Alpha Chlorophyll Plus นะคะจากแบรนด์ Real Elixir จ้านี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนะคะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยช่วยหลายอย่างมากทุกคนเยอะมากเดี๋ยวรีจะบอกให้ฟังนะคะว่าช่วยอะไรบ้างนะจ๊ะนางจะเป็นคลอโรฟิลสกัดเข้มข้นจากต้นอัลฟาเลยทุกคนนะคะนางจะช่วยนะคะขับของเสียดีท็อกของเสียออกจากร่างกายออกจากลำไส้ของเรานะคะช่วยพุงยุบแล้วก็ช่วยเรื่องสิวด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาการแสบท้องกรดไหลย้อนต่างๆนะโดยเฉพาะคนที่กินจุกกินดึกกินแบบหิวตอนดึกอ่ะแล้วก็กินเผ็ดเยอะๆอะไรเงี้ยกินส้มตำเผ็ดๆนะคะก็ช่วยด้วยลดอาการแสบท้องลดการกรดไหลย้อนด้วยจ้าเดี๋ยวจะมาชงให้ดูนะคะซึ่งเวลาชงเนี่ยก็คือชงกินกับน้ำเปล่าแล้วก็กินดื่มแทนน้ำเปล่าทั้งวันได้เลยทุกคนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นของเขาคือ499 บาท 1 กระปุกแต่ถ้าเกิดว่าซื้อ2นะคะแถมไปเลย1กระปุกไปเลยแล้วนอกจากนั้นนะคะยังส่งฟรีด้วยจ้า ชงง่ายละลายไวไม่มีกลิ่นดื่มเหมือนน้ำเปล่าเลยจ้าเดี๋ยวมาชงกินกันจ้าแต่ตอนนี้หมูจะไหม้แล้วทุกคนเดี๋ยวก่อนชงนะคะกินหมูก่อน1ชิ้นนี่ค่ะทุกคน ขอเบี่ยงฝั่งนะคะเพราะว่าควันมันแรงมากเลยนี่ซ้ำชันเยิ้มๆทุกคนนี่เราไม่ต้องกลัวทุกคนเรามีอัลฟาคลอโรฟิลพลัสนะคะ น้ำจิ้มอร่อยเหมือนตอนสั่งกินบ้านเลยอ่ะตับจ้า หลายคนชอบแน่นอนเวลาย่างหมูอ่ะสามชั้นอ่ะย่างให้มันเกรียมๆไม่ไหม้กินอ่ะกินได้นะคะทุกคนแต่ว่าเวลากินแล้วเราต้องดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะเราจะได้แบบมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ได้กินต่อไปเรื่อยๆนะ ดีนี่นะคะทุกคนเราก็มีน้ำ1ขวดนะคะก็คือประมาณ 1.5 ลิตร 1,500 มิลลิลิตรนะคะอันนี้หนูรีขอเทใส่นี้นะคะแบบเดี๋ยวมันจะเขย่าง่ายตักง่าย ก็คือกินแทนน้ำเปล่าได้เลยทุกคน ชืบคนธาตุแข็งนะคะใส่ไปเลย1ช้อนคลอโรฟิลดื่มได้ทั้งวันเนื้อคลอโรฟิลจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูเข้มข้นอ่ะเป็นสารสกัดเข้มข้นอ่ะนี่เห็นไหมคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยทุกคน1ช้อนนี่ลงดูเสร็จแล้วนะคะเราก็ปิดฝาเขย่าแล้วก็ดื่มได้เลยจ้า นี่ละลายไวมากน้ำสีเขียวแบบนี้เลยเขย่าเขย่าเขย่าไม่ต้องเขย่าเยอะละลายไวมากทุกคนเห็นไหมเราก็เทใส่แก้วเลย นี่ มันกินน้ำเขียวดื่มแทนน้ำเปล่าเลยทุกคนนี่จ้ะ ไม่มีกลิ่นเลยทุกคนหอมด้วยเหมือนกินน้ำชา feeling แบบคล้ายๆกินน้ำชาละลายไวกินง่ายมากไม่เหม็นเขียวไม่อะไรเลยทุกคน บอกเลยว่าสายกินหมูกระทะไส้ข้องร่อยข้องมันข้องเกรียมของเผ็ดด้วยแบบเรานะคะก็ต้องดีท็อกลำไส้บ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อให้แบบว่าขับสารพุงสารพิษออกจากลำไส้ให้พุงยุบด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องสิวด้วยทุกคนลดสิวด้วยนะคะดื่มได้ง่ายดื่มทั้งวันไปเลยถ้าใครสนใจจะซื้อนะคะก็สามารถหาซื้อได้เลย Facebook ร้านขายยาโลตัสร้านขายยาเพียวบิ๊กซีแล้วก็ร้านขายยาทั่วไปบอกเลยทุกคนปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าขายตามร้านขายยาเลยนะคะทุกคนนะ
ชงไปเลยทุกคน 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนเนี่ยเท่ากับเหมือนได้กินผักไป 10 กิโลเลยธาตุแข็งคือตักเลยทุกคน 1 ช้อนต่อน้ำ1ขวด รับรองดีท็อกดีดีท็อกไวมากๆนะคะกิน
หมูต่อจ้ะทุกคนนอกจากจะได้เซตนี้มาแล้วนะคะในราคา500ตอนนี้ร้านวาสนาหมูกระทะก็คือมีโปรแถมนี่ด้วยเป็น3ชั้นแล้วก็เป็นหมูทั้งหมด3จานคุ้มนะ500ได้เยอะมากนี่อันนี้ก็คือยังเหลือเยอะเลยนี่จะบอกว่าน้ำจิ้มเขานะคะเมื่อกี้ลืมบอกน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มเขารสชาติเป็นยังไงน้ำจิ้มสุกี้เขานะคะ หวานเผ็ดเค็มเปรี้ยวบางๆแต่หนูรีอ่ะเวลากินร้านนี้หนูรีจะชอบนี่จ้ะใส่ซีฟู้ดเข้าไปเพราะซีฟู้ดเขาจะมีความเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นมาอีกเพราะว่าเราชอบแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มจิ้มกุ้งไปก่อนเลยกุ้งจ้ามาจ้า กุ้งตัวใหญ่มากเอานี้หมูสามชั้นกับเห็ดเข็มทอง น่าชอบเรื่องเก่ากับถ่ายด้วยคน จริงๆใครจะใส่น้ำแข็งไงก็ได้นะหนูนี่ไม่กินน้ำแข็งวันนี้ หมดไปแล้วหนึ่งกระทะนะคะนี่เราลง3ชั้นที่เขาแถมมาให้3ชั้นยั่วๆจ้าได้ยินเสียงเพลงหมูกระทะปั๊บปุ๊เราอีกแล้วนะคะตับกับหมูค่ะ น้ำจิ้ม เราขอพริกกระเทียมเพิ่มได้นะคะ น้ำจิ้มเด็ดอะไรก็ปังแล้วหมูคือแบบนิ่มนี่3ชั้น น้ำจิ้มก็แอบเผ็ดมีความเผ็ดอยู่แล้วนะแต่หนูอยากได้เผ็ดกว่านี้อันนี้ก็โอเคแล้วนะแต่ว่าเรา ต้องการความเข้มข้นอีกไปสั่งพริกกระเทียมเพิ่ม อร่อยเขาจะบอกว่าสาขาเนี้ยลมโกรกดีแล้วคนไม่เยอะมากเป็นสาขาที่เพิ่งเปิดด้วยซึ่งถ้าเราไปสาขาแบบหลักๆใหญ่ๆอ่ะคนเยอะแล้วก็ร้อนแล้วที่นี่เขามีโปรด้วยตอนนี้แถม3ชั้น2จานแล้วแถมหมูด้วยอ่ะในโปร500อ่ะเดี๋ยวรอกระเทียมเพิ่มนี่ วาสนาหมูกระทะคำมา มาแล้วมันต้องเผ็ดกว่านี้อีกพริกใส่เพิ่มไหมคะกระเทียมเพิ่มมาอีกจ้า3ชั้นไขมันเยิ้มๆให้อัลฟาคลอโรฟิลพัดนะคะ กำจัดออกไปให้ สารพิษในร่างกายในลำไส้ออกหมดเหมาะสำหรับคนทานเผ็ดแบบเราด้วยอ่ะ หนูดีชอบกินดึกด้วยกินแล้วนอนอ่ะบางทีอ่ะกินดึกแล้วกินแล้วนอนแล้วก็จะมีอาการแบบกรดไหลย้อนอ่ะนั่นแต่กินมารู้สึกดีขึ้น จิบแทนน้ำได้เลยละลายง่ายไม่มีกลิ่น
ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะ เหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าว น้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้องเอา
นุ่มมากทุกคนดูเด้งๆเลยอ่ะเขาหมักดีอ่ะหมักหอมหอมหมักไข่มา น้ำจิ้มค่ะมาค่ะอร่อยๆเว้ย กินหมูกระทะเยอะๆก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะต้องดีท็อกออก แต่มันอร่อยจริงๆทุกคนมันหยุดไม่ได้อันนี้คือจานที่เขาแถมนะคะทุกคนเนี่ยอยู่ในโปรตอนนี้ที่ร้าน500คือแถมนี้ด้วย หมูนุ่มก็นุ่มจริงอะไรจริงใครชอบกินหมูกระทะเป็นชุดนี้นะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำกันมีหลายสาขานะคะแต่ที่มาคือวัดลาดปลาดุก กุ้งย่างนี่เกรียมๆไม่แบบนี้ชอบเลย ไม่ต้องแกะ หวานนี่ สามชั้นอันนี้กินแบบนุ่มๆเด้งๆบ้าง หมูนุ่มอย่างเดียวไม่พอ กินพร้อมกับตับลวกหน่อย นี่ ต้องไปงี้จ้าตับลวกไม่พอปลาหมึกหน่อย นี่ค่ะพร้อมๆกันไปเลยทุกคน เพื่อความฟินมาค่ะอร่อยๆเว้ย happy สามชั้นจ้า เยิ้มเยิ้มช่ำๆกรุบกรุบ ปวกปวกกันไปเลย เชื่อว่าตอนนี้มีหลายคนนะคะดูตอนตีสามตีสามว่าเป็นอะไรกินได้หิวก็ต้องกินจ้าดึกแค่ไหนก็ต้องกินแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยหาผลิตภัณฑ์อาหารส่งอาหารเสริมต่างๆมาดีท็อกต่างๆคลอโรฟิลเหมือนที่รีแนะนำ ทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกินไปเยอะมากในราคา500 บาทแต่ตอนนี้เหลือเยอะเลยอ่ะคือเขาให้เยอะมากๆแล้วก็จากที่แถมอีกที่แถมคือ3ชั้นหมดไปแล้ว2จานซึ่งกำลังจะกินต่อแต่เดี๋ยวจะปิดคลิปก่อนทุกคนใครนะคะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะวาสนาหมูกระทะสาขาวัดลาดปลาดุกนะคะก็มากินกันได้มาลองกันได้น้ำจิ้มคือเด็ดหมูคือนุ่มแล้วก็ที่สำคัญคือร้านสะอาดแม่ค้าบริการดีด้วยนะคะก็มาได้หรือว่าใครสะดวกสาขาอื่นก็ไปสาขาอื่นได้แต่สาขานี้ก็คือมันปลอดโปร่งดีทุกคนแล้วก็มันแบบเป็นสาขาใหม่เปิดใหม่ด้วยนะคะแต่เมนูเขายังไม่มีเลยทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเป็นสาขาใหม่ที่ยังไม่มีเมนูเลยอะถามเอาเลยทุกคน300 500อะไรต่างๆแล้วก็มีโปรก็จะปรับเปลี่ยนไปตามอาทิตย์ไปตามเดือนต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกินอย่างที่บอกเลยกินหมูกระทะมี สารตกค้างสารพิษตกค้างในลำไส้ไขมันนะคะ ในลำไส้นะคะ เกาะตามผนังลำไส้ต่างๆนะคะ หรือว่าแบบกินเผ็ดมากๆอย่างแบบหนูรีเนี่ยปรุงน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆอย่างเงี้ยแล้วกินดึกๆอย่างเงี้ยก็ให้ตัวนี้ค่ะอัลฟาคลอโรฟิลพลัสตัวนี้นะคะขับสารพิษจากร่างกายต่างๆดีท็อกซ์ลำไส้ต่างๆนะคะ ให้เราพุงยุบแล้วก็ลำไส้สะอาดก็สามารถหาซื้อได้ที่ Facebook ทุกอย่างเดี๋ยวขึ้นให้เลย ร้านขายยาทั่วไปต่างๆ ก็สั่งได้นะคะ 1 กระปุก 499 บาท ซื้อ 2 กระปุกแถม 1 กระปุกไปเลยจ้า ส่งฟรีด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วจ้า อย่าลืมนะคะวาสนาหมูกระทะจ้าบ๊ายบาย
รีนูรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี
ร่อยร่อยเว้ย